สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันพระนะครับ ก็วันพระตามปกติแล้วโดยธรรมชาติของผมนะครับ ก็จะถือศีลพระอุโบสถนะครับ วันหนึ่งคืนหนึ่งนะครับศีลพระอุโบสถก็คือศีลแปดนะครับ การถือศีลแปดวันหนึ่งคืนหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปรับศีลจากพระภิกษุสงฆ์ที่วัดนะครับ เราก็สามารถท่อง อาราธนาศีลพระอุโบสถได้เลยนะครับ ในตอนเช้า พอ วันรุ่งขึ้นตะวันขึ้นก็ศีลก็จะ กลับมาเป็นศีลห้าโดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือศีลพระอุโบสถนะครับ ก็ถือศีลแปดแล้วก็ วันพระผมก็จะไป ทำวัดเย็นครับทำวัดเย็นที่วัดใกล้ๆบ้านก็วนเวียนกันไปนะครับ ครั้งก่อนหน้าวันพระเนี่ยผมก็ไปวัดศรีทองคำครับวัดศรีทองคำเจริญธรรม แล้วก็พระนี้ก็จะไปวัดเขาถ้ำหมีครับ วัดเขาถ้ำหมีก็จะห่างจากบ้านผมไม่ถึง ก็ประมาณ5กิโลครับประมาณ 5-6 กิโลวัดเขาถ้ำหมีเป็นวัดที่ เป็นวัดสาขานะครับเป็นวัดสาขาของวัดสังฆทานนะครับ วัดสังฆทาน ก็เป็นวัดที่เจ้าวาดท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ที่นี่ก็จะทำวัดกัน ดึกหน่อยครับช้าหน่อยก็คือทุ่มหนึ่งครับ เริ่มสวดทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาร่วมกันนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมกันนะครับว่าที่วัดเขาถ้ำหมีบรรยากาศเป็นยังไง แต่ไม่รู้ไปนี่ก็จะมืดหรือยังนะครับ ไม่รู้ว่าจะมืดหรือเปล่ายังไงก็ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะครับ ครับมาถึงแล้วครับ วัดเขาถ้ำหมีครับ นี่เป็นโบสถ์นะครับโบสถ์ เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยครับ ตั้งแต่สร้างเสร็จผมก็ ยังไม่เคย เข้ามาเหมือนกันนะครับยังไม่เคยมาเหมือนกันเลย ก็มีคนนั่งสมาธิอยู่นะครับข้างใน นะครับอันนี้ก็เป็นทางลงนะครับทางลง เดี๋ยวเราก็จะไปทำวัด ตรงนู้นนะครับศาลาที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ สวยงามครับสวยงามมาก ผมว่าน่าจะทำ คล้ายๆเลียนแบบศิลปะลพบุรีนะครับ เหมือนพระปรางสามยอดอะไรอย่างเงี้ยครับศิลปะก็ น่าจะแนวๆนั้นนะครับ ลองเดินดูรอบๆนะครับ ข้างหลังนี้จะเป็นกุฏินะครับ กุฏิพระ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่นะครับ ปู่สังวาลถือไม้เท้าครับ พระเครื่องของ หลวงปู่ที่สร้างวัดนี้ก็จะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่ รุ่น ที่เป็นรูปถือไม้เท้าเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนั้นไม่ทันหลวงปู่นะครับไม่ทัน สร้างที่หลังนะครับ สวยงามมากครับสวยงามเป็นป่าครับ ข้างหลังก็เป็นกุฏิครับ เป็น งานกัดกระจกนะครับ กัดลาย ก็เป็น รูป พุทธชาดกแล้วก็พุทธประวัตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ศาลาตรงที่ทำวัดกันนะครับ ตรงโน้นนะครับ ครับวันนี้ก็เข้ามาใน สถานที่ทำวัดเย็นนะครับ เราก็มาเตรียมทำวัดกันนะครับแม่ชีแล้วก็พระ นี่ครับคือบริเวณที่นั่ง ด้านบนก็จะเป็น พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์นั่งกัน แล้วก็แม่ชีพราหมณ์นะครับมาถือศีล เข้าอุโบสถกันนะครับ ด้านบนก็เป็นพระสงฆ์ครับพระสงฆ์ ที่นี่ก็ทำวัดทุ่มหนึ่งนะครับ1 ทุ่มตรง ก็มีทั้งเด็กแล้วก็ หนุ่มสาวครับมากันคนแก่คนชรา ผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ข้า
พระเจ้าได้
ยกขึ้นประดิ
ษฐานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนภันเตภควา
สุจิราปรินิพุโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลาย ป จฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเม สักกาเร ดุคตะปะ
ตอนนี้ก็ทำวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำวัดเสร็จก็ประมาณเวลา3 ทุ่มนะครับ เริ่ม1 ทุ่ม แล้วก็นั่งกรรมฐานอีก1 ชั่วโมง ก็เสร็จ3 ทุ่มพอดีครับ ก็อนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุครับ